เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับผมมา จากที่เรานะครับผมเห็นข่าวนะครับผมการมาของทางด้าน ป๋าเบจิต้าของเรานะครับโอ้โหอยู่ดีหลุดออกมาเฉยเลยนะครับผมโอ้โหแบบคือแบบเต็มว่อนในทวิตไปหมดเลยนะครับว่าเป็นเบจิต้าครับในร่างเขาเรียกว่าอะไรร่างไม่ใช่ร่างซุปเปอร์ไซย่า2นะเป็นร่างการพัฒนาของซุปเปอร์ไซย่าเฉยๆครับเป็นร่างเบ่งกล้ามนะอย่างทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะเข้ามาในเซิร์ฟ Japan เร็วๆนี้แน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะว่า skill ของป๋าเบนะครับผมจะโหดและเหมาะกับทีมอะไรบ้างกันดีกว่านะครับมาดูในส่วนของ Leader Skill กันก่อนเลยนะครับ สำหรับ Super Vegeta ตัวนี้นะครับ Lead Skill นะครับจะเป็น <laughs> Master เลยเหรอ มันไม่ใช่ Master Evolution แล้วล่ะเบจิต้ามัน Master ผิดเลย คือมึงไม่ใช่ Master เบจิต้ามึงพัฒนาแบบผิดๆอ่ะ <laughs> โอ้โห มันได้ชื่อ lead มายังไงของมันวะเนี่ย จะนำทางด้านของมาจะนำแคทใหม่นะครับ แล้วก็นำเพียวไซย่านะครับโอ้โหเฮดคีบวก3 HP Attack and Defense ต้องบอกว่าคีบวก3 HP บวก 130% นะครับ พลังโจมตีและพลังป้องกันบวกโอ้โห170 เลยนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบวกเยอะเหมือนกันนะ ตั้ง 170 เนี่ยถือว่าบวกโหดอยู่เหมือนกันนะสำหรับเบจิต้าตัวนี้นะครับผม ถ้าไม่ตายนะครับจะสร้างความเสียหายระดับโอ้โหระดับก็คือระดับปกติของมันเลยเนาะ นะครับ แล้วก็จะโจมตีติด critical 1 turn นะ โจมตีติด critical 1 turn ด้วยเหรอเฮ้ย ต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอขอบคุณทางแอดมินนะครับในกลุ่มดราก้อนบอลโดคังของเราเนี่ยแหละครับที่ช่วยแปลมาให้เนาะแต่ อันนี้แอดมินเขาแปลว่ามันโจมตีติด critical 1 turn เลยนะ อันนี้คือมันตีติดแน่ๆใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่เห็นในตัวของ ภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะคืออยากจะเพื่อความชัวร์ไม่อะไรครับแต่เราก็เอาตามที่แอดมินแปลมาก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวรอดูตัวมันออกอีกทีนะครับมาดูไฮไลท์กันดีกว่าไฮไลท์สำคัญของ Super Vegeta ตัวนี้คือ passive นะครับโอ้โห คือ Attack Defense บวก 150% แม่เจ้า บวก 150% นะโว้ยนี่บวกโคตรเยอะเลยนะครับ150นี่เยอะมากๆนะครับแล้วจะบวกเพิ่มพลังโจมตีและพลังงานป้องกันนะบวกเพิ่มอีก 50% นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับผมและจะบวกอีกอย่างละ50นะครับเมื่อโดนโจมตีโอ้โห แล้วก็จะ stun ศัตรูเมื่อโจมตีด้วย super attack อันนี้ค่อนข้างจะ passive ค่อนข้างที่จะมันดูโหดไปว่าวะอันนี้พูดจริงนะ passive มึงดูโหดเกินไปไม่ได้ป่าเบจริงๆนะคือแบบโอ้โหมันบวกเท่าไหร่วะนะก็คือเบจิต้าผมบอกเลยนะเหมาะจะยืนในตำแหน่งแรกมากๆเลยนะครับเหตุผลที่เหมาะจะยืนในตำแหน่งแรกเพราะอะไรเพราะว่าตั้งต้นอ่ะมันบวก150ใช่ไหม แล้วมันยิงมันก็บวกอีก50แล้วมันก็จะเพิ่มอีก50เมื่อโดนโจมตีแสดงว่าตัวมันเอาไปรับตีนได้เลยนะครับเหมือนในตอนอนิเมะเลยนะครับที่ต้องโดนเซลล์กระทืบนะครับมันไม่จริงๆมันไม่ได้โดนกระทืบหรอกมันปล่อยให้เซลล์กระทืบตัวมันก่อนนะครับแล้วมันค่อยโชว์เทพนะครับโอ้โหอันนี้คือ โหดเลยนะคือเอาไปดินตำแหน่งหน้าเลยครับเอาไปรับตีนก่อนเลยเราจะได้บวกอีก50นะครับเนาะแล้วก็มายิงอีกจากพลังโจมตีของตัวเองนะครับ boost ไปหนึ่งเหน่งเลยนะครับ 250% โอ้โหมันเจ้าโคตรแรงเลยละมีโอกาสมีมัน คือตีติด critical ด้วยแทบไม่ต้องอัพ critical เลยแต่เปิดเป็นสีแดงไงแม่งสีแดงมันก็ critical อยู่แล้วปะผมว่า super attack น่าจะเป็นโอกาสนะครับอาจจะ 30-20% ก็ว่าไปเนาะผมว่ามันคงไม่การันตีหรอกเนาะเดี๋ยวลองเป็น ภาษาอังกฤษอีกทีแล้วกันนะครับมาดู Active Skill นะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลือดนะครับผมมากกว่า 50% นะครับและผ่านไป5 turn นะครับเจอศัตรูที่ชื่อเซลล์ ยกเว้นเซลล์จูเนียร์เนาะเมื่อแล้วโดนโจมตี1ครั้งหรือมากกว่านะครับก็ค่อนข้างที่จะ ตั้ง5 turn เนี่ยมันเกมยาวอะเหมาะเกมยาวเลยนะแล้วต้องเจอเซลล์นะอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเฉพาะทางแบบโคตรๆเลยนะสำหรับป่าเบตัวนี้แต่โดยรวมโอ้โหผมบอกเลยว่า โหดเอาเรื่องนะครับสำหรับป่าเบตัวนี้นะโหดเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ skill ทุกอย่างเลยดูแบบโอ้โหดูโหดสมคำล่ำลือสมกับเป็น Super Vegeta แล้วครับผม <laughs> โอเคครับผมเรามาดู ตัวต่อไปกันเลยนะฮะตัวต่อไปที่แนบมากับทางด้านของป่าเบของเราด้วยนะครับนั่นคือทางด้านของเซลนะครับผมเป็นร่าง2นะครับ คืออาจจะนำนะครับทางด้าน Android Cell Saga นั่นเองนะครับผมคีบวก3 HP Attack and Defense บวก 130% นะครับผมถ้าไม่ตายเฮ้ยถ้าไม่ตายการเหล็กกันอันนี้คือผิดโปเนี่ยน่าใช่เนาะถ้าไม่ตายทำไมมันใช้ถ้าไม่ตาย ของเบจิต้าวะกูงงปกติมันใช้แต่พลังคลื่นเต่าไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โอเคนะครับมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับผม เริ่มต้นเริ่ม turn มาเลยนะคือพลังป้องกันจะบวก 80% นะครับแล้วก็โอ้โห พลังโจมตีและพลังป้องกันจะบวกอีก 180% นะครับเมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โหแม่เจ้าวันนี้ก็โหดอีกแล้วนะมึงจะบวกอะไรเยอะขนาดนั้นวะ มีโอกาสนะครับโจมตีเป็น critical นะครับและลดความเสียหายที่ได้ลง 18% ถ้าเจอ กับศัตรูแคท Android Cell Saga เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเข้าใจแล้วครับเพราะว่าเซลล์มันตอนนี้มันร่าง2มันกำลังที่จะ ไปกินหมายเลข10อะไรว่า17ไงใช่ไหมมันก็เลยต้องบวกนะครับเมื่อเจอโอ้โหแต่ Android Cell Saga นี่มันอย่างเยอะเลยนะนี่คือโหดมากๆเลยนะ Android Cell Saga มันรวมพวกโกฮังพวกเบจิต้าอะไรด้วยนะโอ้โห โหดนะอันนี้เป็นตัวที่แบบตัวเฉพาะทางที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ stun นะครับศัตรูทุกตัวครับที่เจอกับศัตรูที่มีคำว่า Android อยู่ในชื่อนะโอ้โหโหดนะตอนนี้บอกเลยว่าโหดนะครับตัวละครนะครับ Android Cell Saga นะครับที่เป็น Extreme Class คือฝ่ายศัตรูนะครับจากคีบวก3และ Attack and Defense บวก 40% โอ้โห เฮ้ย อันนี้ผมมองว่ามันเป็นส่วนเติมเต็มในทีม Android Cell Saga มากเลยครับเซลตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครที่เล่น ทีมเซลนะครับทีม Android ไอตัวนี้ควรจะมีมากนะเพราะมันทั้ง tank ทั้ง sup ทั้งยิงแรงคือมันเป็นทุกอย่างให้ทีมนะครับตัวนี้โอ้โหอันนี้โหดจริง เป็นทุกอย่างให้ทีมเลยนะครับสำหรับเซลโอ้โหคือโหดโหดทั้งคู่เลยนะครับทั้งป๋าเบและก็เซลนะครับโอ้โหคือป๋าเบนะครับไปอยู่ใน คือป๋าเบเป็นหนึ่งในทีมของ Android Cell Saga อยู่แล้วนะแล้วก็มีไอเซลตัวนี้เข้าไปอยู่อีกจะโคตรโหดเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะโอ้โหป๋าเบก็โคตรถึกโคตรแรงนะครับเซลก็โอ้โหคือเซลนี่ตัว sup แล้วมันทั้งได้ทั้ง sup ทั้งแท้งด้วยนะสำหรับเซลนะครับได้หมดเลยนะครับแต่มีข้อแม้นะต้องเจอทีม Android Cell Saga นะครับแต่มันโอ้โหแต่พลังป้องกันมันก็สูงแล้วอะแค่มันแค่ยิงถ้าไม่ตายนะครับผม โอเคครับผมเรามาดู ไฮไลท์สำคัญของงานนี้กันดีกว่านะครับผม <laughs> เรามาดูนะครับท่าไม้ตายสุดเท่ของทั้งสองคนกันดีกว่านะครับผม มาเลยกันดีกว่าครับผม อันนี้ของเซลใช่ไหม โอ้โหกาลิกันจริงๆด้วยเฮ้ย
どうやら修行で差がつきすぎてしまったらしいな。
ป๋าเบ อันนี้ Active Skill ใช่ไหม
俺は
เฮ้ยอย่านะ
スーパーベジータだ。
ไม่ <laughs> ป๋าเบอย่าชี้หน้าตัวเองไอ้กรวกเอ้ยเฮ้ยหืม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เอา เอ๋เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยถ้ามีเสียงหน่อยนะมันจะโอ้โห เฮ้ย คือถ้ามีเสียงหน่อยนะมันจะเท่มากๆเลยนะครับสำหรับป๋าเบจิต้านะเมื่อกี้ถ้ามันมีเสียงนะมันจะพูดว่า Final Flash ใช่ไหมมึงจะพูดว่า Final Flash ใช่ไหมเบจิต้าโอ้โหจะทำไม่ตาย <laughs> ทำไม่ตายโคตรสวยเลยเดี๋ยวนี้มันทำไม่ตายมาสวยมากๆเลยนะครับแต่ผมติดใจอยู่อย่างเดียวเว้ยเฮ้ยไม่นะไม่ ป๋าเบไม่ชี้ใส่หน้าตัวเองครับถ้าในตำนานนะถ้าใครที่ได้ติดตามการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลมาจะรู้นะครับว่าการชี้นิ้วใส่ตัวเองของป๋าเบเนี่ยคือการประหารตัวเองนะครับตายเรียบร้อยครับโอ้แต่ถ้าไม่ตายมันเท่มากๆเลยนะครับสำหรับ Final Flash นะอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ตายของเขาเท่มากๆนะครับคือสุดจัดเลยอ่ะบอกเลยโอ้โห สุดยอดถ้าไม่ตายสวยเท่แถมเก่งอีกต่างหากนะคือเบจิต้า เหมาะทั้งทีม Android Cell Saga เหมาะทั้งเพียวไซยันนะครับคือโหดมากๆตัวนี้โหดจริงคือ เป็นตัวที่เอามาดักกอนเวอร์ไวที่แบบ โหดเกินนะโหดมากโหดเกินโอ้โหลุงบันมึงจะโหดไปไหนนะครับเอาตัวอย่างนี้มาแล้วผมที่เป็นแฟนคลับของป๋าเบ ค่อนข้างที่จะทำใจลำบากนะเพราะผมเอาเพชรไปเปิดตู้ <laughs> สารภาพนะเพชรผมแม่ง 300-400 เม็ดหมดไปกับตู้จานเอมบ้าเลยเว้ยถ้าใครได้ดูคลิปเปิดจานเอมบ้าผมเอาเพชรไปเปิดต่อไงกูอยากได้เพิ่มไง <laughs> อยากได้จาเนบ้าอีกสักตัวนึงไงแม่งไม่ได้เลยนะครับเพชรผมแม่งเหลือศูนย์เลยต้องเริ่มนับใหม่นะผมอาจจะ เฮ้ยเดี๋ยวดูนะอาจจะเปิดไม่เปิดนะก็เดี๋ยวดูอีกทีเนี่ยเดี๋ยวขอดูหลังตู้ก่อน ถ้าเกิดเป็นทางด้านของโบลี่มา ไม่แน่ว่ะ <laughs> ถ้าโบลี่มาก็ไม่แน่ว่ะผมรอให้มันเข้ามาหลายครั้งแล้วนะแต่มันไม่เข้าทีนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่านะครับผมใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม